พยากรณ์ชีวิตสำหรับชาวราศีกันย์ ชาวราศีกันย์เกิดวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เป็นสัญลักษณ์หญิงพรหมจารี ชาวราศีกันย์เป็นคนรักความสะอาด หน้าตาสดใสหมดจดดูดี เนื่องจากมีลักษณะของธาตุดินได้รับมาจากธาตุน้ำของดาวพุธในชั้นบรรยากาศ แต่เป็นธาตุน้ำที่ขุ่นจัดเป็นดินเหนียวหรือดินเหลวและเหมือนดินโคลนตมในคลอง จึงทำให้ท่านที่เกิดในราศีนี้มีอุปนิสัยนิ่มนวล หาความแน่นอนไม่ได้ มีความมานะพยายามสูง แต่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง เป็นคนฉลาดแต่มักเก็บความรู้สึกเก่ง รูปร่างลักษณะเหมือนนางสาว แก่ช้าใบหน้าสวย รูปไข่ บอบบาง มีทรวดทรงดี เป็นคนเก็บความรู้สึกเก่ง ละเอียดรอบคอบพิถีพิถัน หนักแน่นมั่นคง และมักจะรู้คุณค่าของเงินมีความวิตกกังวลภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉยใจเย็น หลายท่านประสบความสำเร็จที่ดีเยี่ยมเพราะความใจเย็นหนักแน่น ไม่ผลีผลาม จัดเป็นราศีที่รักความสะอาดชอบวิจัยและวางแผน นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยหลายท่านที่เกิดในราศีนี้เป็นส่วนมาก สำหรับเรื่องความรักและครอบครัวคนราศีกันหากได้แต่งงานกับคนราศีมังกรและราศีพฤษภ จะทำให้ ชีวิตครอบครัวที่ดีมาก ทั้งสองราศีเป็นคนจริงจังกับชีวิตและอดทนอดกลั้นดีมาก รักความสะอาดเป็นที่สุด รู้คุณค่าของเงินและการประหยัดอดออมมากที่สุดราศีหนึ่งทีเดียว สร้างฐานะได้ร่ำรวย คนทั้งสองราศีที่ชาวกันเข้าไปเกี่ยวข้องมักมีความประหยัดซื่อสัตย์และมองโลกตามความเป็นจริง และใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังไม่ประมาท ผู้หญิงชาวราศีกันมักมีรูปร่างดี ขี้อาย รักสวยรักงามเป็นแม่ศรีเรือน มีความละเอียดรอบคอบ ติดเพื่อน รักใครรักจริง และซื่อสัตย์กับคนรักและคู่ครองมาก หากมีปัญหากับคนรักหรือคู่ครอง ยึดมั่นผูกพัน ไม่ยอมเลิกราได้ง่ายๆ เป็นคนช่างสังเกต มักจำความหลังที่ประทับใจได้ไม่รู้ลืม ผู้ชายชาวราศีกันนั้นมักรักความสะอาด ตรงต่อเวลา และมักไม่ยอมให้คนรักคู่ครองสกปรกรุงรังเป็นอันขาด ชอบวางแผนวางแผนการดำเนินชีวิต มีหน้าที่การงานมั่นคงในวัยหนุ่ม หรือวัยเริ่มต้นของชีวิต หลายท่านสร้างฐานะได้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สามสิบห้า ปีก็มีความมั่นคงทางด้านการเงิน และมีครอบครัวที่พร้อมสมบูรณ์ ชายชาวราศีนี้ไม่ชอบให้คนรักหรือคู่ครองมายุ่งเรื่องส่วนตัว หากรักใครมักแสดงออกยากต้องคอยสังเกต เพราะส่วนใหญ่มักไม่บอกรักง่ายๆ หากเจ็บป่วยไม่สบายมักดูแลเป็นอย่างดี และมีความสามารถในการเอาใจคนรักหรือคู่ครองได้ดีเยี่ยม